สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะ หรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง สำหรับมื้อนี้น้องพัดกำลังอยู่ที่สวนเบญจกิตติเนาะ มื้อนี้พัดจะมาถ่ายรีวิวความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการสวนป่าเบญจกิตติเนาะ ซึ่งเป็นโครงการใหม่ที่เพิ่นเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อบ่กี่เดือนนี้เองพี่น้อง ซึ่งเป็นโครงการที่แบบว่ายิ่งใหญ่หลายเนาะ เป็นการสร้างสวนป่าอีกสวนหนึ่งให้อยู่คู่กับสวนเบญจกิตตินั่นเอง ซึ่งเพิ่นเอิ้นว่าสวนป่าเบญจกิตติ 2 เนาะ ซึ่งมื้อนี้พัดก็ได้พาทุกคนมาเลาะชมบรรยากาศภายในสวน แล้วก็เบิ่งสถานการณ์นะว่าเพิ่นก่อสร้างไปฮอดไสแล้ว ซึ่งก็บอกได้เลยนะว่ามื้อนี้นะ ต้องเป็นอีกมื้อหนึ่งที่พัดบ่ลืมพกยาดมยาหม่องเนาะ เพราะว่าสวนเบญจกิตตินั่นมันแบบกว้างขวางแฮงเนาะพี่น้อง ถ้าไผบ่แข็งแฮงอีหลีก็จะมาตอนเที่ยงๆเด้อท่านผู้ชม เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลย มาเลย
สำหรับการเดินทางไปยังสวนเบญจกิตติในมื้อนี้ พัดเองก็ได้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT เนาะ ซึ่งพัดนั่งจากสถานีสีลม ไปยังสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองเนาะพี่น้อง ซึ่งสถานีนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสวนเบญเลยเนาะ เป็นจั่งใดมื้อนี้เฮาก็ไปนั่งรถไฟนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง สำหรับตอนนี้รถไฟก็มาแล้ว เฮาไปกันเลย
ศูนย์สิริกิติ์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
และในตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาขึ้นไปข้างเทิงกันเลย สำหรับมื้อนี้พัดเองก็จะใช้ประตูทางออกที่ 3 เนาะ เพื่อขึ้นไปยังข้างเทิง ซึ่งประตูนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสวนเบญเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเดินทางมากับรถไฟฟ้า MRT ให้ออกทางประตูที่ 3 เด้อ หวังว่าคลิปนี้ที่พัดสาธิตการเดินทางจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ยังบ่เคยมาเนาะพี่น้อง ซึ่งในตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดข้างเทิงกันแล้ว ตอนนี้เฮายืนอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนั่นเอง และเมื่อเฮายืนอยู่บนถนนนี้ก็จะสังเกตเห็นกำแพงเนาะพี่น้อง ซึ่งนี่ก็คือเป็นโครงการก่อสร้างศูนย์สิริกิติ์แห่งใหม่เนาะ สำหรับโครงการนี้แม่นเพิ่นได้ทำการรื้อถอนอาคารเก่าออกหมดเลยพี่น้อง ส่วนในรูปนี้ก็คือเป็นรูปแบบของศูนย์สิริกิติ์แห่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ ซึ่งกำหนดให้แล้วเสร็จในการก่อสร้างโครงการศูนย์สิริกิติ์ใหม่นี้ แม่นเพิ่นบอกว่าให้แล้วเสร็จประมาณปี พ.ศ. 2565 นั่นเอง เนื่องจากว่ามีโครงการก่อสร้างศูนย์สิริกิติ์แห่งใหม่นี่แหละท่านผู้ชม ประตูทางเข้าสวนเบญทางด้านนั้นจึงได้ปิดเนาะ พัดจึงได้ย่างอ้อมมาเข้าประตูทางด้านนี้ บอกเลยว่างานนี้มีหอบท่านผู้ชมเอ้ย และในตอนนี้ที่เราเห็นรถแมคโครกำลังจกดินอยู่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการเนาะพี่น้อง ซึ่งโครงการนี้มีชื่อว่าโครงการแก้มลิงสวนเบญจกิตินั่นเอง ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่รับน้ำขนาดใหญ่เนาะเพิ่นว่า เพื่อปรับปรุงบึงบริเวณสวนเบญจกิตินั่นเอง เพิ่นจะจัดทำเป็นแก้มลิงเนาะท่านผู้ชม เพื่อกักเก็บน้ำให้ได้ 137,000 ลูกบาศก์เมตรเนาะเพิ่นว่า โอ้โห แต่ละโครงการสุดยอดทั้งนั้น เอาเนาะทุกคน สำหรับตอนนี้พัดก็ยืนอยู่ที่สวนป่าเบญจกิติระยะที่ 1 เนาะ ก็คือจุดที่ลูกศรชี้นี่แหละท่านผู้ชม คือจุดที่พัดยืนอยู่เนาะ ซึ่งโครงการนี้สร้างสำเร็จไปแล้วเนาะ มีพื้นที่ทั้งหมด 61 ไร่นั่นเองเนาะ สร้างเมื่อปี 2559 ตอนนี้เฮาย่างเข้าไปข้างในเพื่อไปเบิ่งโครงการสวนป่าเบญจกิติระยะที่ 2 และ 3 กันเลยเนาะ ซึ่งหลายๆ ท่านก็อาจจะฮู้กันดีแล้วเนาะ สำหรับโครงการก่อสร้างสวนป่ากลางกรุงเบญจกิติระยะที่ 2 และ 3 นี้ แม่นเป็นโครงการก่อสร้างที่ร่วมมือระหว่างกรมธนารักษ์กับกองทัพบกนั่นเอง สำหรับโครงการนี้แม่นเพิ่นได้แบ่งโครงการก่อสร้างออกเป็นสองพื้นที่ด้วยกันเนาะพี่น้อง พื้นที่ที่ 1 จะเป็นพื้นที่ป่าเนาะ เพิ่นจะเร่งก่อสร้างให้สำเร็จภายในปี 2564 นี้เนาะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายในวันที่ 12 สิงหา ปี 2564 นี้เอง ในส่วนของพื้นที่ที่ 2 นั้นแม่นเพิ่นจะปรับปรุงอาคารยาสูบเก่านี่แหละเนาะ ให้เป็นอาคารกีฬา พิพิธภัณฑ์ หรือว่าศูนย์การเรียนรู้พันธุ์ไม้นานาเนาะ และอื่นๆ อีกที่พัดยังบ่ฮู้ ถ้าข้อมูลบ่ครบถ้วนต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ ซึ่งในตอนนี้เพิ่นก็กำลังทุบโรงงานยาสูบเก่าอยู่เนาะท่านผู้ชม ซึ่งพื้นที่ที่ 2 นี้เพิ่นบอกว่าจะเร่งสร้างให้แล้วภายในปี 2565 นี่เอง ถ้าเบิ่งความยิ่งใหญ่เนาะพี่น้อง ซึ่งสวนป่าระยะที่ 2 และ 3 นี้มีเนื้อที่กว่า 259 ไร่เนาะ และมีงบประมาณในการก่อสร้างกว่า 652 ล้านบาท สำหรับในส่วนของการก่อสร้างพื้นที่ที่ 2 ของสวนป่ากลางกรุงแห่งนี้ น่าจะแล้วพร้อมกับศูนย์สิริกิติ์แห่งใหม่เลยเนาะ ซึ่งที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือศูนย์สิริกิติ์ก็จะติดกับสวนเบญนั่นเองเนาะท่านผู้ชม น่าจะเปิดพร้อมกันปี 2565 พู้นละเนาะ น้องพัดว่า โอ้โห ปีเพิ่นเปิดน่าจะยิ่งใหญ่ขนาดเลยเนาะ สิมีโอกาสได้อยู่เห็นบ่น้อ อาจสิได้กลับลาวก่อนก็บ่จักละน้องพัด สำหรับคลิปนี้พัดก็ต้องขอขอบคุณ FC เนาะที่เพิ่นแนะนำมาว่าน้องพัดไปรีวิวสวนป่ากลางกรุงที่กำลังก่อสร้างให้เบิ่งแน่ว่าซั่น มื้อนี้พัดก็เลยมาเนาะท่านผู้ชม ออกจากบ้านถือฮ่มหนึ่งอันเนาะ เพราะฮู้แล้วว่าสวนแห่งนี้กว้างใหญ่หลายเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ตามคาดเนาะพี่น้อง ยาดมยาหม่องได้ใช้งานเต็มที่ แต่ก็คุ้มค่าที่เมื่อยเนาะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศข้อมูลข่าวสารเนาะ มาต้อนมาฝากทุกท่าน ถ้าเกิดว่าข้อมูลของพัดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ ถ้าเกิดท่านใดอยากแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลย พัดอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ ถ้าเกิดว่าเมนต์ใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นก็ต้องขอโทษขออภัยนำที่บ่ได้ตอบเนาะ หรือว่ามาเม้นทวงใหม่ก็ได้เด้อ สำหรับในมื้อนี้พัดกะสิได้ย่างอวยกลับละเนาะทุกคน เพราะว่าพัดตอนนี้กำลังอยู่ท้ายสวนเนาะ พัดต้องย่างไปพู้นทางออกไปทางอโศกพู้นละเนาะ เพื่อนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้าน
เอาเนาะทุกคน สำหรับคลิปที่น้องพัดพามาอัปเดตการก่อสร้างโครงการสวนป่าเบญจกิตติในมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหรือว่าสิ่งใดที่พัดเว้าไปแล้วผิดพลาดประการใด พัดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็รู้สึกว่าฮ้อนแดดหลายเนาะทุกคน เป็นจั่งใดก็ฝากให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพัดในคลิปต่อไปนำเด้อ สำหรับมื้อนี้พัดต้องขอโตไปเซาฮ่มแล้วก็นั่งรถกลับบ้านก่อนเนาะทุกคน ต้องขอโตลาไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย